Thailand Coming.
本节目由好吃还不贵的泰国精品果干 B Fruits 冠名播出，泰国果干就选 B Fruits。现在在淘宝乐活市零食商行即可购买哦。
泰国情报局一聊就变态。OK，今天我就不多说废话了，因为本贝มาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ไม่ต้องแนะนำเยอะนะครับผมเพราะว่า
อ่ะ
<laughs> เจอกันหลายครั้งแล้วนะครับผม
ใช่
อืม
แล้วก็ครั้งนี้ก็คือครั้งที่
ค่ะ
2 ที่มาร่วมรายการ Thailand Coming นะครับผม
ใช่ครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับเพราะว่าน้องเปรมกับน้องผลนะครับผมได้มาถ่าย MV สวัสดีค่ะ
อ่าใช่ครับ ผม
Welcome to Bangkok ของผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่
ขอบคุณเช่นกันครับผม
ขอบคุณกัน
ครับผมก็ดีใจมากๆที่ถึงแม้ว่าเราสามคนเนี่ยตอนนั้นก็คือช่องเล่ๆยังเต้นไม่ค่อยเป็น
ใช่เต้นไม่เป็นเลยเต้นงงๆมาก
ใช่ครับผมแต่ว่าก็พยายามฝึกนะครับผมสุดท้ายผลออกมาก็ดีมากนะครับผม
ครับผม ใช่ ใช่
ครับงั้นก็ทักทายกับแฟนคลับชาวจีนก่อนนะครับครับ
ได้ครับ
ครับผม
ผมครับ
ผมก็
ก็อ่ะสวัสดีคร
สวัสดีครับบุญพนาครับ
ับผม โอเคผมเป็นวรุษครับผม
ครับผมน่าจะหาว่าสื่อ
大大家好我是เปรมครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ภาษาจีนได้มีความคืบหน้าหรือยังครับก้าวหน้าอะไรอย่าง
อ่า
ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้ละฮะใช่น่าจะหาวประมาณนี้ใช่
ทักทายอะไรอย่างนี้
ใช่อืม
ประมาณนั้นครับผม
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นเปรมมากกว่าเพราะเปรมเขาเคยเรียนภาษาจีนมาก่อน
แต่คือผมก็ไม่ถึงขั้นพูด
อ๋อครับ
ก็ใช่
ได้เลยนะแค่ทักทายเซฮายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กินข้าวหรือยังว่า
ครับ
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพอได้
อื
ครับผมครับคือน้องนิวก็เรียนภาษาจีนมานะครับแล้วรู้สึกว่าสองคนนี้ใครเก่งกว่า
ม ถูกต้องครับ
โอ้โหผมดูพี่เขาพูดแล้วตะกี้คือ
น่าจะเก่งกว่าเยอะแต่พี่นิวหน้า
ครับผม
ครับ
เหมือน นักร้องคนหนึ่งของประเทศไทยพี่สแตม
แต่เป็นคนไหน
สแตมสแตมไหนครับอภิวัต
ที่ใช่ไหมพี่สแตมอ่ะพี่สแตม
สแตมอภิวัต
น่าจะใช่นะผม
โอ
เออ้
ดีใจไหมครับ
ดีดีใจครับดีใจ
จริงๆน้องนิวเขาก็มีสไตล์ของตัวเองแหละครับผมแต่ว่า
อ๋อ
ใช่
ใครๆก็บอกว่าเราสองคนหน้าตาแบบคล้ายกันนิด
หน้าคล้ายกัน
การ
หน่อย
ใช่ใช่เหมือนพี่น้องมาก
ครับเพราะว่าเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็
อ๋อ
ใช่
อยู่บริษัทเดียวกันด้วย
อ๋อ
ใช่
ครับผมครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันหลายเดือนเห็นตอนนี้แบบสีผมของทั้งสองคนได้เปลี่ยนไป
ครับผม
<laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นสีย้อมจริงใช่ไหมครับไม่ใช่ชั่วคราว
ย้อมจริงย้อมจริง ไม่ใช่นะอย่าง
ครับ
อืม
คุณบุญเนี่ยน่าจะคุณกันคนที่ตามมาอยู่แล้วเพราะบุญเคยย้อมผมตั้งแต่เชเอ้ยตั้งแต่ด้ายแดงแล้วเนาะแบบสีทองสีเทาอะไรประมาณนี้ใช่จะไม่ค่อยเห็นบุญ
ครับ ครับ ครับ
มีผมสีดำเลยดีกว่า
ครับผมครับ
ใช่แต่ของเปรมเนี่ยอันนี้คือสีใหม่
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ไอสีสวยมากจริงๆอ่ะ
ใช่สวยครับตั้งแต่ถ่ายละครล่าสุดก็สีแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับสีผมนี้ทำตอนประมาณเดือนครึ่งเกือบ2 เดือนแล้วครับก่อนที่จะถ่ายซีรีส์
ครับ
Even Sun ก็ช่วงนั้นก็เอ้ยอยากหา character ตัวละคร ก็เลยย้อมผมเลยครับ
อืม
ครับผมครับ โอเคนะแต่ว่าผมไม่กล้าทัก <laughs> สีแบบนี้
ลองดูมันอาจจะเข้าก็ได้นะ
ลองดูครับผม
แต่ว่าพี่ยังเป็นผู้ประกาศข่าวไงถ้าสีแบบนี้ทุกคนนะครับวันนี้
อ๋อ อาจจะไม่ได
เข้าสู่ข่าว้ ก็จะใครๆก็นี่ อะไรอะ
อ่า
ใช่ไหมครับก็จะแปลกๆ
อ่าครับผม
ครับผมเมื่อกี้น้องบุ๋นแปมได้เล่าถึงซีรีส์ล่าสุดนะครับผมที่เพิ่งถ่ายมาก็คือซีรีส์
ครับผม
Even Sun นะครับ
ครับ
อืม
ก็ขอ แนะนำซีรีส์ก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ถึงแม้ว่าแฟนคลับเขาอยากรู้เรื่อง เชื่อมปาก <laughs> แต่ว่าเราก็ใช่เราก็พูดถึงเรื่อง Even Sun ก่อนครับผมครับครับ
ผลงานล่าสุดครับผมก็ จริงๆเรื่อง Even Sun เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ ค่อนข้างที่จะแบบ มาปุ๊บ
อ่า
แล้วเราก็ รับแล้วก็เล่นเลยใช่
ด่วนนิดนึงกระทันหัน
ครับ
ใช่แฟนคลับหลายคนที่เห็นเขาอาจจะตกใจเฮ้ยอยู่ๆมีซีรีส์เรื่องนึงมาก่อนอะไรเงี้ยจริงๆคือตอนก่อนที่จะรับซีรีส์เรื่องนี้คือผมพี่ว่าเชื่อฟังหลายปี
ครับ
อ่าใช่
คือผมว่าเอ้ย เราช่วงนี้เราก็ว่างเลยเราก็ลองรับเรื่องนี้มาเล่นก่อนให้ทุกคนได้ดูก่อนโดยที่
อ่า
Even Sun เรื่องนี้ก็เป็น comedy ซะส่วนใหญ่
อื
อืมอืม
คือคนดูเขาอาจจะไม่เครียดดู
ม
อ่า
แล้วสนุก happy มากกว่าครับผม
ครับ คือแต่ว่าเรื่องนี้คือได้ที่เท่าที่ผมเห็นว่าได้ยินครับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทวงหนี้ไม่ใช่หรอแล้วจะ happy ได้ยังไงอะ
อ่าใช่
ก็ต้องรอดูครับผมใช่
ใช่ต้องรอดูแต่
<laughs> ครับ
อันนี้น่าจะ on หลังที่ซีรีส์ on ไปประมาณตอนสองตอนแล้วเนาะใช่ใช่ครับผมก็
อ๋อเหรอ
ถ้าตัวเนื้อเรื่องก็คือเขาจะมาทวงหนี้ใช่ครับผมซึ่งบุญจะอยู่แบบ
อืม
เป็น
ที่เกาะ
ลูกหนี้เขาอะไรอย่างนี้ใช่ครับผมเขาจะ
อื
ครับ
มาทวงหนี้
ม
ก็ตามไปทวงเกาะ
แต่ต้องรอดูว่าแบบจะประสบความสำเร็จในการทวงหนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่มันเอาจริง
ใช่ครับผม
ครับ
มันไม่ใช่มีซีนดราม่าหรือซีนซีเรียสเยอะขนาดนั้นเรารู้สึกว่าอยากให้แฟนคลับหรือคนที่ดูเนี่ยผ่อนคลาย
ครับผม
ใช่
ครับ
ดูแบบสนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช่ครับผม
ครับผมก็คือถึงแม้ว่ายังเป็นหนี้อยู่แต่ว่าก็ผ่อนคลายได้
อะไรได้อะไรได้
มันจะมีแบบหักมุมหรือว่าอะไรที่แบบ บททวิตบ้างไหมครับในเรื่องนี้
มันก็
มันมี
มันมี
อ่า
เอาจริง มันก็จะไม่ใช่ mood เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ราบเรียบทีเดียวมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างให้แบบมีความสนุกน่าติดตามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับผมครับ
欢迎回来，继续收看泰国情报局。本节目由好吃还不贵的泰国精品果干 B Fruits 冠名播出。泰国果干就选 B Fruits，现在在淘宝乐活零食商行即可购买哦。
เอาน้องนิวคิดว่าถ้าในชีวิตจริงอ่ะเจ้าหนี้กับลูกหนี้อ่ะเขารักกันได้ยังไง
อืม มันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมากนะเพราะว่าจริงๆคืออีกคนนึงก็ทวงหนี้อีกคนนึงก็ต้องหาเงินมาจ่าย
ครับ
<laughs> ซึ่งมันจะเกิดความรักกันได้ยังไงถูกไหม
ครับผม
ตรงนี้แหละก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้
ใช่คิดว่ายาก
ใช
ว่ามันจะเกิด่ขึ้นยังไงครับผม
อยาก ครับผมครับ
อืมก็ต้องรอติดตามกัน
ใช่ครับ
ต้อง
ใช่
ครับผมตอนนี้รู้หรือยังครับว่าคือมีกี่ episode
6
มีหกครับผม
หกครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ
โอเคก็ไม่ได้ยาวมากนะ
ไม่ได้ยาว
ไม่ได้ยาวครับ
สรุปว่า
จริงสั้นๆ
ครับผมสรุปว่าก็คือทุกตอนเนี่ยก็คือแบบมีเรื่องเยอะแล้วก็มีพล็อตเยอะใช่ไหมครับผม
ใช่
อืม
ไม่ใช่ที่แบบช้าๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะปุบปับปุบปับนิดนึงใช่เพราะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ด้วยความที่มันสั้นนะเนาะเราก็ต้องทำให้มันกระชับมากขึ้น
ครับผมแล้วครั้งนี้ก็ถ่ายที่ไหนครับถ่ายที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อืม
มี โลหลักๆก็คือกรุงเทพกับเกาะเต่าครับผม
ใช่ครับ
อ๋อไป
อ๋อ
ที่
ถ่ายที่
เกาะเต่า
ชุมพร
เกาะเหรอ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็คือ
ครับผมครับ
น่าจะเป็นครั้งแรกที่บุ๋นกับเปรมได้ไปถ่ายที่แบบเกาะเต่าเลยใช่ครับผมแล้วแบบเป็นครั้งแรกที่ได้ออกกองต่างจังหวัดนานขนาดนี้ด้วย
ครับผมสำหรับเชื่อปั่นมีอะไรอัปเดตให้แฟนคลับไหมครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ จะเริ่มมีเวิร์กช็อปแล้วครับผมแล้วก็ เดือนหน้าเปิดกล้องแล้วครับผมใช่เปิดมา 2 คิวใช่ในที่สุด
อืม
<laughs>
ก็ที่จริงมี plan แล้วมี plan ฉายตอนเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือปลายปีสิ้นปีนั่นเองใช่
ครับ
อืม
ผมยังไงก็ on ในช่วงเดือนนี้แน่นอนเพราะลงแบบพวกเขาเรียกอะไรลงไอ้พวก
ครับผม
สล็อต
สล็อตไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ
ใช่ยังไงก็ได้ดูครับ
ก็ยินดีมากๆนะครับผมที่ปีนี้มีผลงานเยอะ
ใช่เพราะ ไม่เยอะไม่เยอะถ้าพูดถึงว่า3 ปีเนี้ยเราผลงานเราไม่ได้เยอะเลยนะผมว่าเราน้อยด้วยซ้ำส่วนใหญ่เป็น
<laughs> ครับ
ออกงานอะไรอีเวนต์นี้มากกว่าแต่ถ้าผลงานจริงๆคือ
ใช่
ถ้าเทียบกันเราถือว่าน้อยนะ
น้อย
อืม
ถ้าซีรีส์จริงๆเรา
อืม
ส่วนใหญ่ไป
มี
แต่ว่าปีนี้ก็มีส่งเรื่องแล้วไง
รับเชิญ
ใช่ปีนี้มี
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
2เรื่องครับผมแต่ถ้าปีก่อนๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะส่วน
อืมอืม
มีแต่ไปรับเชิญ
ใหญ่ไปรับเชิญใช่ไปรับเชิญจนแบบแฟนคลับบ่นว่าแบบ ไปออกมาทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องของตัวเองที่เชื่อป่านไม่ได้ออก ใช่ฮะ
ครับผมแล้วครั้งนี้อ่ะใน ซีรีส์ Even Sun เป็นเข้าป่านิสัยจะเป็นยังไงครับ
ครับ
อืม
อย่างตัวละครของบุญจะเป็นคนที่แบบ มีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงในการพูดเช่นแบบเขาพูดอะไรมาเราจะไม่พูดตรงๆเขากลับไปเราจะเขาเรียกว่าอะไรเราจะใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงในการพูดเพื่อหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ
ครับ
ครับผมื
ม
แต่เป็นคนที่ จะสุดไม่เป็นคนที่ไบโพล่า
ครับ
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ใช่ครับผม
ครับ
ของผมก็ตัวละครซันจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน ขี้โวยวายแต่
อืม
ครับ
จริงๆแล้วทำเก่งเหมือนกันครับ
อ๋
อื
ใช่
อ
มครับผมครับก็รอดูนะครับ
ใช่
สำหรับนิสัยของเชื่อป่านเดี๋ยวเดือนภาษาจีนค่อยกลับมาร่วมรายการของเราอีกที
ค่อย ค่อยว่ากันใหม่เออ
รอบหนึ่ง
<laughs>
ใช่
ใช่
อีกรอบหนึ่งค่อยเล่าต่อ
ฮะ ครับผม
นะครับผมครับช่วงนี้ผมได้ข่าวว่าเห็นมีคนหนึ่งส่งอีกคนหนึ่งแหวงอ่ะ รู้เรื่องนี้ไหมครับผม
อ๋อ เหมือนจะเป็นวันเกิดหรืออะไร
ใช่
อ๋อ
สักอย่างไหมอ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ใช่
ของขวัญ
เป็นเรื่องยังไงครับ <laughs> เราให้ฟังหน่อย
ไม่อย่างตัวบุญเองอะบุญเคยอย่างปีที่ผ่านมาเราเคยซื้อของขวัญให้เขาเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรไปแล้วใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบ
ครับ
เราอยากซื้ออะไรที่มันมีมูลค่าตลอดกาลให้เขาบ้างเช่นแบบถ้าเกิดเขาขัดสนก็เอาไปขายได้อะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อแหวนทองให้เขาใช่แหวนทองคำแล้วก็แบบมีเพชรนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรออกแบบเอง
อ๋อ
ใช่เพื่อแบบอย่างน้อยเขาใส่ออกงานได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ได้อะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
ครับผมครับ
มันคือมันทองมันมีราคาในตัวมันเองอยู่แล้วใช่ถ้าเกิดไม่ต้องขัดสนต้องใช้เงินก็เอาไปขายได้
อืม
ใช่
ครับผมแล้วเวลาได้รับคือเรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจครับปกติอะก็ดีใจเป็นปกติ
ครับผมครับแล้วเมื่อไหร่เราจะได้แหวงจากน้อง
อืม
<laughs> เพราะเราก็เป็น partner กันไง
อ่า
เอาไปก่อนเลยไหมอ่ะ
ได้
เนี่ยรูดเลย
อ่ะ
ไอ้นี่ก็มีเพชรนี่ก็มีเพชรนะ
รูดเลย เออเอามันอุ้ย
ใช่ไหมครับ
แพงนะอ๋อขอได้
นี่เพชรหรือว่าพลอย
น่าจะเพชร
ที่ขอ
เพชรใช่ไหมครับอ๋อมีค่าเกินไปไม่กล้า
欢迎回来，继续收看泰国情报局。本节目由好吃还不贵的泰国精品果干 B Fruits 冠名播出。泰国果干就选 B Fruits，现在在淘宝乐活零食商行即可购买哦。
ครับผมก็ รู้สึกว่านะครับผมน้องทั้งสองคนน่ารักมากคือจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกอะที่มาร่วมรายการ Thailand Coming อะตอนนั้นก็แบบคุยกันสบายดี
อ่า
สบายสบายแบบเหมือนแบบ ไม่ใช่เพิ่งเจอกันครั้งแรกอะก็คุยกันแบบสบายมากเลย
อ่าใช่
แล้วก็ครั้งล่าสุดที่ถ่าย MV ด้วยกันผมรู้สึกว่าน้องบุญกับน้องเปรมนะครับมีมารยาทมากๆคือตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนนั้นวันนั้นผมกำลังฝึกเต้นอยู่ใช่ไหมครับผมแล้วก็แบบพวกนักเต้นอะไรอย่างนี้ก็เต้นด้วยกันแต่ว่าผมไม่ได้เห็นน้องทั้งสองคนนะแต่ว่าผมรู้ว่าวันนี้วันนั้นเขาสองคนจะมาแล้วก็เรากำลังเต้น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 ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมีเสียงแบบเรียกพี่โลกี้พี่โลกี้ผมหันมาเอ๊ะน้องบุญเขาบอกว่าพี่โลกี้เต้นไม่เป็นเหมือนกันเดี๋ยวเต้นด้วยกัน
อ่า อืม ช่วงวันไอคอนแน่เลย อืม
ใช่เต้นด้วยกันเพราะเต้นไม่ได้เหมือนกันแล้วยิ่งแบบเจอวันนั้นถ่ายที่ไอคอนสยามแล้ว
อะไร
ใช่
คนเยอะมากคนอยู่ข้างบนข้างล่างแบบเยอะไปหมดเลยวันนั้นพอดีมีคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ ครับผมครับ
ใช่ข้างล่างอีกทีคือคนเยอะแบบเกรง
อ๋อใช่ข้างล่างมีคอนเสิร์ตวันนั้น
เกรงกันไปหมดเลยวันนั้น
ไม่ ที่พี่เขาบอกว่าพวกเรามีมารยาทเนี่ยจริงๆวันนั้นนั่นคือใน MV เพลงไอ้ที่
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ๊ะยังลงเป็นไหน
Welcome to Bangkok นี่มีใครจำได้โอ้
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ส
ส
ว
วัสดีค่ะ
ัสดีค่ะ Welcome to Bangkok หนึ่ง Happy มากมา
Welcome to Bangkok หนึ่ง Happy มากมาย Happy Happy
เอาไปดู MV กันดีกว่า
เอ้ยเป็นแบบนี้ตัดเข้า MV ฮะ ขายของหน่อย
ครับผมครับคือจริงๆช่องแรกคือทีมงานเจมาว่าคือหนมบุญกับหนมเปงจะมาผมก็แบบยังแบบไม่น่าเชื่อนิดหน่อยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาแบบ
อืม
สามารถมาร่วมได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าอันนี้ก็เพลงภาษาจีนพอจะแม้ว่ามันไม่ใช่เพลงไทย
มาได้ อ๋อ อ่าใช่
ก็เลยรู้สึกเอ๊ะทำไมศิลปินไทยจะมาร่วม ก็ตอนนั้นยังรู้สึกว่าแบบจะมาจริงหรออะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่าเขา
อืม
confirm แล้วว่าเอ๊ะน้องสองคนเนี่ยจะมาผมก็ดีใจมากๆนะครับ
ใช่ ไม่แต่ส่วนหนึ่งคือเราก็คิดว่าแบบอย่างน้อยเราก็ได้โปรโมทความเป็นไทยให้คนที่แบบต่างชาติเห็นใช่
ครับ
อืม
จีนเห็นด้วย
ครับผม ครับผมครับคือจริงๆศิลปินไทยนะตอนนี้ก็
ใช่
<coughs> มีไม่ใช่แบบ มีหน้าที่ที่ถ่ายละครที่แบบแสดงความสามารถตั้งการแสดงอย่างเดียวจริงๆตอนนี้ก็ยังเป็นนางแบบของประเทศไทยเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าหลังจากซีรีส์ของเราอะ
อืม ถูกต้อง
on air ไปที่ เวทีสากลแล้วใครๆก็แฟนคลับชาวต่างชาติเขาก็จะมาติดตามผลงานของเราแล้วก็ชอบประเทศไทยเหมือนกันโดยเฉพาะหลังจากโควิดเนี่ยก็คือจริงๆแฟนคลับแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาอยากมากลับเที่ยวเมืองไทยมากๆครับผมถ้ามีศิลปินที่มีน้ำหนักอย่างเช่นน้องทั้งสองคนเนี่ยมาช่วยโปรโมทเหมือนกันก็เลยจะทำให้แบบเพลงของเราจะยิ่งดึงดูดความสนใจอะไรอย่างนี้ครับผมจะ
ครับผม ครับผม
ใช่
ได้เห็นเขาว่าเอ๊ะประเทศไทยมีอะไรบ้างหรือว่ามีแบบวัฒนธรรมมีวิวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
มีอาหงอาหารมีอะไรที่น่าสนใจใช่
อ่า
ครับผมเพราะผมจำได้ว่าคือน้องนิวเล่นเป็นเชฟใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เชฟคุณที่ผัดผักบุ้ง
เป็นพ่อค้าผัก
อ่า
ผัดที่เยาวราชใช่
ใช่ใช่
ครับผมแล้วนอกจาก วิวอ่ะที่มีในกงใน MV ของเราอ่ะยังมีวิวอื่นที่รู้สึกว่าอยากแนะนำให้แฟนคลับชาวจีนมาเที่ยวบ้างไหมครับของกรุงเทพไม่ว่าจะของเกาะเต่าหรือว่าของที่ไหน
ใช่ที่จริงอ่ะของประเทศไทยมันมี
ครับ
unseen หลายที่มากที่คนไทยจริงๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะ
อืม
ครับ
อย่างตัวบุญเองบุญยังเที่ยวไม่ทั่วไทยทั้งทุกจังหวัดเลยจริงๆคืออ่ะก็ไปเที่ยวที่แบบดังๆเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเกาะเต่าภูเก็ตอะไรเงี้ยเนี่ยเราเคยไปเพราะมันดังใช่ไหมครับแต่
ภูเก็ต
ครับ
มันยังมี unseen ที่แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งเราก็แบบถ้าจะพยายามจะไปให้ได้ทุกที่เพื่อแบบนำเสนอความเป็นไทยแบบสถานที่ท่องเที่ยวในไทยให้มากขึ้นด้วย
ครับผมครับครับ
ใช่
ใช่แล้วเป้มล่ะครับมีสถานที่ที่แนะนำบ้างไหม
อุบล
โอ้บอล
อุบล
บ้านเกิดเขาเองแหละบ้านเกิดเขา
บ้านเกิดใช่ไหมครับ
อุบลมีอะไรดีพูดส่งมา
มีผม
<laughs> อ่า
มีหวานเจี๊ยบ
เราได้จริงๆอุบลก็มีที่เที่ยวเยอะอย่างเช่นพวกสามพันโบกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ใช่ที่เขาไปถ่าย MV ได้เยอะครับถ่ายหนังอะไรเงี้ยใช่มันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นที่แปลกตามากกว่าสิ่งมหัศจรรย์อ่ะ
อืม อืม อืม
ใช่แต่ว่า
แล้วก็มีพวกประเพณีอะไรที่
มีอะไรนะ
แห่เทียนพรรษาอ่าใช่
แห่เทียนพรรษาใช่ครับผมแล้วก็มีอาหารอร่อยด้วย
หมูยอ
หมูยอ
บ้านใครกันแน่เนี่ย
ที่บ้านมีใช่ไหมมีขายหมูยอใช่ไหม
บ้านนี้นิวหรือเปล่าเนี่ย
ก็ดีครับอุบลตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นจังหวัดที่ เริ่มจะมีการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
อ
มีร้านกาแฟเปิดไปเมืองสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ื ม อ๋อ
ครับอุบลคืออุบลราชธานีใช่ไหม
อุบลราชธานีครับผม
ใช่อุบลราชธานี
อยู่ภาค
อีสานครับ
อีสานแล้ว
อีสานอีสาน
เราก็พูดอีสานได้ใช่ไหมครับเป็นใช่ไหม
พูดได้นิดหน่อยครับผมส่วนใหญ่จะเป็นฟังรู้เรื่องมากกว่าแต่ถ้าจะให้พูดเป็นสำเนียงอีสานเนี่ยอาจจะพูดไม่ได้100%นะ
เอาอย่างเช่นถ้า我是เปรมถ้าใช้สำเนียงของอีสานจะพูดยังไง
อืม
แล้วก็จะข่อยซือเปรมครับ
อ๋อ
สำเนียงมันก็จะอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
我啊
ข่อย
คอยคอย
หอย
ข่อยนี่แปลว่าฉันนะ
คอยคอยฉัน
หอย
ข่อยซือ
สื่อ
เปรม
เปรม
นะครับผมแปลว่า
หอยสื่อเปรม หอยสื่อจมูกเอ๊ะถ้า คนอีสานคือไหวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสบายดีบอใช่ไหม
สบายดีบ่
หรือว่ายังไง
สบายดีบ่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สบาย
คนละอันกัน
จริงๆก็เหมือนกันคือถ้าเรื่องไหว้นะฮะ
เหมือนนะ
เออเออ
ก็ไหว้เหมือนกันแต่อาจจะมี สบายดีบอจะเป็นการถามว่าสบายดีไหม
เออเออเออ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
สบายดีว่ามันสบายดีสบายดี
สบายดีบอ
สบายดีเป็นภาษาลาวใช่ภาษาลาว
ของ ใช่ภาษาลาวครับผมใช่
แต่อีสานก็ใช้คำนี้เหมือนกันนะสบายดีบอสูอะไรเงี้ย
สบายดี อ๋อ สู
สูแปลว่าเพื่อนก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆรอบเนาะคือ
สู ครับ
ยังคงพี่บุญจะทำงานอยู่ตรงนี้มานานมาก3 ปีกับ4 ปีแล้วเราก็ยิ่งมีโอกาสได้ไปเจอแฟนคลับชาวจีน